สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้กลับมาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทย ของทางช่องเลขพาเฮงจะเป็นชุด 24 ประตูนะครับ พร้อมด้วยจุดสรุปนะครับที่แอดจะสรุปให้ก่อนหวยออก ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลของรอบที่แล้วนะครับ ผลของรอบที่แล้วนะครับ ในตารางชุด 24 ประตูนะครับ ผลออก 6 ตัว 3 4 5 8 9 8 นะครับ ล่าง 87 แอดให้เด่นรูดวิ่ง 0 กับ 5 นะครับ เด่นรูดวิ่งไม่เข้านะครับ แต่ในตารางชุด 24 ประตูหลัก 9 มี 98 นะครับ เด่นบนกับเด่นล่าง 3 หลักก็หลุดนะครับ ไม่เข้านะครับ เข้าชุดสรุปนะครับอยากสรุปให้ก่อนหวยออกนะครับ เข้าเด่นรูดวิ่งไปที่ 8 นะครับแอดให้เด่นรูดวิ่ง 0 5 8 นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่ง 8 นะครับ แต่หลัก 8 ที่แอดตัดให้ไม่มี 87 กับ 98 นะครับไม่มี เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ว่าแนวทางจะมีตัวไหนบ้างนะครับ สำหรับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยชุด 24 ประตูนะครับ ก็จะมี หลักหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เอกทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อเป็นแนวทางนะครับ หลักหนึ่งนะครับก็จะมี 18 19 10 15 16 17 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลัก2นะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับผ่อนคลายอารมณ์ หลัก2ก็จะมี28 29 20 25 26 27นะครับ ไปก็จะเป็นหลัก3นะครับ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หลัก3ก็จะมี38 39 30 35 36 37นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลัก4นะครับ จุดสรุปพร้อมด้วยแนวทางเลขฝันให้จะสรุปให้ก่อนหวยออกนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดรอจุดสรุป ก็อย่าลืมกด ติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่แอดลงให้นะครับ ชุด24ประตูนะครับก็จะมี4หลักหลักๆนะครับมีหลัก1หลัก2หลัก3หลัก4นะครับ ไม่ต้องนำมาใช้ทั้งหมดนะครับพิจารณาเลือกนำไปใช้ เลือกหลักที่เราชอบนะครับ หรือจะนำ ชุดเด่นรูดวิ่งที่แอดตัดให้นะครับ พิจารณานำไปใช้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่งนะครับเด่นรูดวิ่งคิดคำนวณจาก กำลังวันและสถิติย้อนหลังนะครับ งวดของวันที่16พฤศจิกายนตรงกับวันอาทิตย์นะครับ สถิติออกวันอาทิตย์นะครับแอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่1นะครับ1กับ0นะครับ หลัก1นะครับก็จะมี18 19 10 15 16 17นะครับ หลัก0ก็จะมี10 20 30 40นะครับ ก็จะมี9ชุดนะครับในเด่นรูดวิ่ง แอดตัดให้ในชุด24ประตูนี้นะครับ ต่อไปไปดูเด่นบนนะครับเด่นบน3หลักนะครับ เด่นบน3หลัก รอบที่ผ่านมาหลุดนะครับ เด่นบนสามหลักก็จะมี 812 นะครับ เด่นบนสามหลัก ก็เด่นล่างนะครับ เด่นล่างสามหลักครับ 705 นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ 4 ชุดเด่น ชุดสรุปแอดสรุปให้ก่อนหวยออกนะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน ชุด 3 ตัวก็จะมี 810 716 017 518 นะครับ 4 ชุดเด่น 2 ตัวเด่นตัวเจาะก็จะมี 10 16 17 18 นะครับ ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ